สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ EP แบ่งปันยามเย็น EP ที่ 114 กันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ 084-9158065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่จ๋าติดต่อแม่บ้านกันเข้ามานะคะ พี่เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ สะดวกปลายทางนะคะ โทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้รอบบ่าย 2ของทุกวันค่ะ แบ่งปันยามเย็นนะคะพี่จ๋า EP ที่114ค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่1นะคะพี่ เป็นพระร่วงเนื้อชินนะคะพี่จ๋า พระร่วงเนื้อชินตะกั่วนะคะพี่ พระร่วงหลังรางปืน300 บาทหมายเลขที่1ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋า หมายเลขที่2ค่ะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเลื่อนค่ะ หลวงพ่อเลื่อนวัดสามแก้วนะคะพี่จ๋า2493ค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อเลื่อนวัดสามแก้วค่ะพี่2493นะคะพี่จ๋าหมายเลขที่2ค่ะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อเลื่อนค่ะ300 บาทค่ะพี่ หมายเลขที่3เป็นพระปิดตาวัดท้ายย่านเนื้อทองผสมค่ะ พระปิดตาวัดท้ายย่านหมายเลข3ค่ะ300 บาทหมายเลขที่3ค่ะ หมายเลข4เป็นเหรียญรัชกาลที่5นะคะพี่จ๋าหลังช้างสามเสียนค่ะพี่ ด้านหลังเป็นช้างสามเสียนนะคะพี่จ๋าเขาบอกว่าเป็นเนื้อเงินนะคะแม่บ้านสอบถามเจ้าของเขามาค่ะพี่ เป็นเหรียญเนื้อเงิน300 บาทค่ะ หมายเลขที่5นะคะพี่จ๋าเป็นพระปิดตาสายวัดสะพานสูงค่ะ พระปิดตาสายวัดสะพานสูงนะคะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่5ค่ะ หมายเลขที่6ค่ะพี่เป็นพระกำแพงนะคะพี่จ๋า พระกำแพงเม็ดมะเคล็ดนะคะพี่ เป็นเนื้อสีดำๆพร้อมเลี่ยมนะคะพี่จ๋า พระกำแพงเม็ดมะเคล็ด300 บาทค่ะ หมายเลข6นะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่7เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะคะพี่ อุปู่ทวดเตารีดหมายเลข7ค่ะ300 บาทหมายเลข7นะคะพี่ หมายเลขที่8เป็นหลวงปู่ทวดกลักไม้ขีดค่ะ ปู่ทวดกลักไม้ขีดหมายเลข8นะคะพี่300 บาทหมายเลขที่8ค่ะ หมายเลขที่9เป็นพระกิ่งเก่าเนื้อทองผสมค่ะพี่ กิ่งเก่าเนื้อทองผสม300 บาทหมายเลขที่9ค่ะ หมายเลขที่10นะคะพี่เป็นพระกิ่งเช่นกันค่ะพี่จ๋ากิ่งเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่ พี่ๆที่ทราบที่มาที่ไปถูกใจสนใจนะคะ สามารถต่อสายทักไลน์นะคะพี่จ๋าแจ้งหมายเลขกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่ หมายเลขที่10พระกิ่งเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่จ๋าโอ้อันนี้น่าจะเป็นหลวงปู่ทิมนะคะพี่ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่ามีโค้ดเลข3โค้ดศาลานะคะพี่จ๋าแม่บ้านก็เพิ่งดูค่ะพี่300 บาทหมายเลขที่10นะคะอ่ะ11เป็นล็อกเก็ตอาแปะค่ะพี่จ๋าอาแปะโรงสีล็อกเก็ตพร้อมเลี่ยมนะคะพี่ ล็อกเก็ตอาแปะลงสีพร้อมเลี่ยม300 บาทหมายเลขที่11ค่ะ12เป็นซุ้มกอค่ะพี่จ๋าพระซุ้มกอนะคะพี่ ซุ้มกอเนื้อดำนะคะพี่จ๋า ไม่มีกระหนกข้างหมายเลข12ค่ะ 300 บาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะ หมายเลข13เป็นพระปิดตาเนื้อผงนะคะพี่ ปิดตาเนื้อผง300 บาทค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าปิดตาเนื้อผงหมายเลข13นะคะพี่300 บาทค่ะ14เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะคะพี่จ๋า เหรียญหลวงปู่แหวนมหาลาภค่ะพี่ ปู่แหวนมหาลาภหมายเลข14นะคะพี่จ๋า300 บาทค่ะ15นะคะพี่เป็นหลวงปู่แหวนปี2527ค่ะ หลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปังนะคะพี่จ๋า ปี2527นะคะพี่300 บาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยนะคะพี่ปี27ปู่แหวนค่ะหมายเลขที่16นะคะพี่จ๋า เป็นพระลีลาเนื้อชินเก่าๆค่ะพี่พระลีลาเนื้อชินตะกั่วนะคะพี่จ๋าเก่านะคะพี่ พระลีลาเนื้อชินตะกั่ว300 บาทนะคะพี่หมายเลขที่16ค่ะ17เป็นพระรอดพร้อมเลี่ยมค่ะ พระรอดนะคะพี่จ๋ามาในเลี่ยม300 บาทนะคะพี่ พระรอด300 บาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยมาพร้อมการเลี่ยมค่ะ หมายเลข19เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานค่ะ หมายเลข18ค่ะพี่จ๋ากราบขอโทษขออภัยนะคะพี่18เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานนะคะพี่จ๋าพ่อปานเนื้อดินค่ะพี่ เก่าสวยนะคะ300 บาทหมายเลข18ค่ะ หมายเลข19นะคะพี่เป็นเหรียญ25พุทธศตวรรษนะคะพี่จ๋าเป็นเนื้อตะกั่วค่ะ เหรียญ25พุทธศตวรรษนะคะพี่จ๋าเนื้อตะกั่วค่ะพี่หมายเลข19 300 บาทค่ะ20นะคะพี่เป็นพระขุนแผนใบพุทราค่ะ ขุนแผนใบพุทรานะคะพี่จ๋าหมายเลข20ค่ะ300 บาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะ21นะคะพี่จ๋าเป็น ชินราชนะคะพี่ นี่ค่ะมาในเลี่ยมแบบนี้นะคะพี่จ๋าชินราชนะคะพี่ สีทองเหลืองอร่ามนะคะพี่จ๋าพร้อมการเลี่ยมค่ะพี่ สวยนะคะพี่จ๋าอยู่ในเลี่ยมแบบนี้ค่ะพี่อะ มีเชือกสายสิญจน์ได้มาแบบนี้นะคะพี่จ๋ายังห้อยอยู่แบบนี้เลยค่ะพี่นี่ค่ะ เป็นชินราช300 บาทหมายเลข21ค่ะ22เป็นเหรียญหลวงพ่อโถมนะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อโถมปี2543มาแบบนี้ค่ะมีห่วงมาอยู่ในซองเดิมแบบนี้เลยนะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อโถมค่ะพ่อโถมปี2543ค่ะ เหรียญรุ่นพัดยศนะคะพี่จ๋าปี43 300 บาทหมายเลข20ค่ะ21นะคะพี่เป็นรูปหล่อพ่อท่านคล้ายค่ะ รูปหล่อพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนะคะพี่300 บาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่24เป็น เหรียญหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วค่ะ พร้อมเลี่ยมนะคะพี่จ๋าปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว300 บาทนะคะพี่เก่าสวยพร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานหมายเลข24ค่ะ25เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อปไหลค่ะพี่ เหรียญหล่อรูปไข่นะคะพี่จ๋าหลวงพ่อปไหลค่ะ ถูกใจสนใจนะคะพี่จ๋าสามารถต่อสายทักไลน์นะคะพี่ แจ้งหมายเลขกันเข้ามาได้เลยค่ะ1องค์2องค์แม่บ้านส่งทุกรายการค่ะพี่จ๋าถูกใจสนใจยังไงติดต่อกันเข้ามาได้ค่ะ หมายเลขที่26นะคะพี่26เป็นเหรียญนั่งพานนะคะพี่จ๋าเหรียญรวยพันล้านนะคะพี่หลวงพ่อทองวัดบ้านไร่ค่ะ เหรียญรวยพันล้านหลวงพ่อทองนะคะพี่จ๋า หลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะคะพี่ เหรียญรวยพันล้านหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะคะพี่จ๋า300 บาทนะคะพี่หมายเลขที่26ค่ะ27เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาค่ะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่จ๋าหมายเลข27ค่ะ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะพี่300 บาทค่ะพี่จ๋าเก่าสวยนะคะ28ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดป่ามะไฟค่ะพี่ หมายเลข28 300 บาทค่ะพี่จ๋า29เป็นเหรียญหล่อพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะพี่ หลวงพ่อแก้ววัดนางสาวค่ะ หมายเลขที่30เป็นชินราชค่ะพี่จ๋า ชินราชเนื้อชินตะกั่วนะคะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าชินราชเนื้อชินตะกั่วค่ะ300 บาทนะคะพี่จ๋าหมายเลข30ค่ะ31เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ปี09ค่ะ เหรียญหลวงปู่ไข่นะคะพี่จ๋า ปู่ไข่ปี09นะคะพี่300 บาทหมายเลข31ค่ะ32เป็นรูปหล่อโบราณสมเด็จโตค่ะพี่จ๋า รูปหล่อโบราณนะคะพี่จ๋าสมเด็จโตหมายเลข32ค่ะ300 บาทนะคะพี่จ๋ารูปหล่อสมเด็จโตค่ะ หมายเลข33เป็นเหรียญหลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวนค่ะพี่ หูเชื่อมค่ะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวนนะคะ หมายเลข33ค่ะ300 บาทหมายเลขที่33ค่ะ34เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเลื่อนสมณศักดิ์ค่ะพี่ เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะพี่จ๋าปู่ทิมเลื่อนสมณศักดิ์ค่ะ300 บาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะ35เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะพี่จ๋า ปู่หมุนออกวัดคลองทรายนะคะพี่ จันทบุรีนะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงปู่หมุนออกวัดคลองทรายจันทบุรีค่ะพี่ด้านหลังตอกโค้ดนะคะพี่จ๋า300 บาทหมายเลขที่35ค่ะ36เป็นสมเด็จแซยิดค่ะ สมเด็จแซยิดแขนหักศอกหมายเลข36ค่ะ300 บาทเก่าสวยนะคะพี่37เป็นสมเด็จเก่าพิมพ์เส้นได้ค่ะ สมเด็จเก่าพิมพ์เส้นได้300 บาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะ38ค่ะพี่จ๋าเป็นวัดเกตนะคะสมเด็จเก่าพิมพ์วัดเกตหมายเลข38ค่ะ300 บาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะ39ค่ะพี่จ๋าเป็นวัดเกตเช่นกันนะคะพี่นี่ค่ะ สมเด็จเก่าพิมพ์วัดเกตหมายเลข39นะคะพี่300 บาทหมายเลข39ค่ะ40นะคะพี่จ๋าเป็นพระสมเด็จเช่นกันนะคะพี่ แบ่งปันอยู่300 บาทค่ะพี่จ๋าหมายเลข40นะคะ1องค์300 บาท2องค์500 บาทค่ะ วันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่จ๋า 0849158065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะพี่ติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาได้ค่ะวันนี้ก็ขอจบคลิป EP 114 ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า